เออเอออุ้ยขอโทษด้วยครับ โอ้โหไปก่อน เดี๋ยวเวลาไม่ทัน โอ้กระตุกกระตุกกระตุกเออโอ้โห สุดจัดบอกเลย ต่อยไปดิ เอ้ยหลบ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 นี่หลบ โอ้โห footwork ดีบอกได้เลย sense สไปเดอร์แมนยังไม่เสื่อมนะครับผม ตู ปาก โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับพี่อาร์ม Kuthai Ch เช่นเดิมนะวันนี้เราอยู่กันในเกมเอ่อสไปเดอร์แมนนะครับผม เป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันของ พี ซี นะ แต่ว่าตอนนี้เล่นในมือถือนะครับผม โคตรเฟี้ยวบอกได้เลย มันเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆแบบ อ่า ใช้แอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็ดึง Steam เข้ามาเล่นในมือถือนะครับผม แบบเล่นได้ฟรีนะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆอ่าติดตั้งตัวแอปไว้เนี่ยปุ๊บ แล้วเราก็เข้ามา login ในแอปเนี่ยทุกๆวันนะครับผมเขาจะให้เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญทองนะครับผมแบบอ่าห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามา login เล่นเกมฟรีในแอปนี้ได้นะครับผมมันมีหลายเกมมากเลยนะ อย่างเช่น จี ที เอ Spider-Man อะไรพวกนั้นนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้พี่จะมาเล่น Spider-Man ให้ดูนะบอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวแบบทุกอย่างเหมือนหมดเลยอ่ะสวยหมดเลยนะครับผมมือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะ เพราะว่าตัวนี้ต้องอยู่ที่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่อยู่ที่มือถือว่าสเปคแรงไม่แรงนะครับผมต้องอยู่ที่อินเทอร์เน็ตว่าแรงไม่แรงเท่านั้นเองนะโอเค เปิดเรื่องมานะ ตัวนี้เราก็ ปีเตอร์นะครับผมเหมือนอยู่ในห้องนะ เป็นห้องถ้าจะเป็นบ้านเช่านะครับผมห้องเช่าโอเค ก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะ เช่นตัวโกงต่างๆ ก็เป็นพวกหน้าหนังสือพิมพ์ว่าพวกเหล่าไวรัสเนี่ยมันทำอะไรไปบ้างนะครับผมเราก็ต้องไปเคลียร์ไม่มีมือถือเข้า โอ้เพิ่งตื่นเลยนี่หว่า ตื่นแบบว่า งัวเงียงัวเงีย โอเค ปึ๊บหาอะไรกินก่อน ฟับง้อ โยนเข้าแป้น โอ้ชุดสไปเดอร์แมนออกเน่าๆหน่อยโอ้โหบะมงบะหมี่ ปึ๊บ ต้องรีบครับผม เจอเหตุด่วนเหตุร้ายต้องรีบไปทำภารกิจ งอ บอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้จริงนะครับผมเออเล่นได้จริงนะถ้าที่พี่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ ปึ๊บอุ้ยจดหมายโอ้โหแจ้งหนี้แม่เจ้าไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง โทรศัพท์กับ ใบแจ้งหนี้เอาอะไรดีวะ ไม่เอาอะไรแล้วเพื่อนปึ๊บไปทำภารกิจ ปึ๊บ ฝาบ มันจะมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะถ้าสมมุติว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่แรงเนี่ยมันจะมีกระตุกบ้างนะครับผมอ่ากด R อาร์ ที โอเค ปึ๊บ เอ้ย นี่เดินได้แบบสะดวก เดินจะไปไหนก็ได้นะครับผมหุ้ยคนในเมืองโคตรเยอะ เฮ้ยชนเอาเนี่ย
Oops, sorry.
ฟ้าไปเร็วไปเร็วเร็ว ต้องรีบไปรีบไป โหยังไม่คุ้นชินนะเนี่ยส่วนมากจะเล่นแบบกับจอยแต่ว่าไอแอปนี้สามารถต่อจอยได้นะทุกคนเออต่อจอยบลูทูธได้นะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ถนัดแบบจิ้มบนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยก็ต่อบน จอยได้นะครับผม ไปต่อโอ้อะไรเนี่ยอ๋อเขาสอนเขาสอน ว่ากดถ้าสมมติว่ากด X สองทีมันจะ ยิงใยไปข้างหน้าแบบรวดเร็ว อืม รีบไปรีบไป
Sergeant Watanabe.
Did you take him down yet?
ปั๊บ
No. We're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
ฟึบ โอ้
Mind if I join in on the fun?
ฟึบ
You know how his lawyers are.
โอเค อยู่บนหลังคา
This one needs to go by the book.
นี่โคตร เท่บอกได้เลยอย่าง
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
สวย สวยจัด
You really want to help? Head to Times Square.
อ่าโอเค
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
จุดมุ่งหมายอยู่ข้าง หน้าโอ้โหพันเมตรแล้ววะ ไกลมาก
You got it. Almost there.
เอ่อปุ๊บ นี่มันอยู่ตรงนู้นนะมันจะมีจุด บอกให้อยู่ว่าให้เราไปทางไหนนะครับผม เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเคไปดีกว่าเสียเวลา เยินเยอะโอ้ ตะลุ ตะลุรั้วบนดงบันไดหมด ฟื้ บ้างเขาเสาไปดิ สไปเดอร์แมนมึนเลยคราวนี้เอามึนมึน โอ้ <laughs> อย่าตกใจผมก็มึนเหมือนกัน <laughs> ชาวเมืองตกใจ โอเค อึ๊บ อู้ ฟื้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก ฟึบ แต่พูดถึงมันก็กระตุกนิดนึงนะ พูดถึงเล่นได้ไหมเล่นได้เลยนะครับผมเออ แล้วเป็นเกมฟรีด้วย
Uh, hello?
Parker,
ขวา
we must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
ฟิว
Uh, yes.
เอออย่างนี้ก็ดีนะกดเหวี่ยงตัวแล้วก็กด
Sorry, yes. Dealing with a personal issue.
X ด้วย ยิงใย เร็ว
I'll be in soon, promise.
โอ้
Uh, better wrap this up quick and get to my real job.
ภาพแจ่ม มาก นู่นอยู่ข้างหน้าอีกหกร้อย หกร้อยเมตร ฟิว เอ้ย โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ เหมือนว่าข้างหน้าจะมี
Looks like Yuri called in the cavalry.
เหตุการณ์แบบ ผู้ก่อการร้ายนะครับผม มา อยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์ก นี่ไง โอ้โห มันกำลังบู๊ล้างผลาญกันเลยนี่หว่าพวกโจร โอ้ ตำรวจแล้วจะไม่รอด ถ้าสมมุติว่าสไปเดอร์แมนไม่มีตัวตนเนี่ย ตำรวจมันจะเอาอยู่วะเนี่ย มันจะกลายเป็นเมืองแบบ เมืองที่มีแบบอาชญากรรมเยอะแยะมากมาย ถ้าไม่มีสไปเดอร์แมนแบบซูเปอร์ฮีโร่แบบเรา เมืองก็จะล่มสลายแน่ๆนอน เอ้าไปไหนแล้ววะ โอ้โหรถตูม ระเบิดปะเนี่ย โอ้โหระเบิดด้วยวะ ตามสูตร ตามสูตรผู้ก่อการร้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวดึงดึงใยมาแล้วครับผมตัวเอกเรา ปีเตอร์
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily
โอเค กด Y อ๋อกด Y พ่นใยโอเคกด X ต่อย อ่ากด X เออมันจะสอนอีกแล้วโอเคเรารู้แล้วว่ากด X ต่อยนะครับผม แล้วก็คอยดูเซนส์สไปเดอร์แมนบนหัวว่าศัตรูมันจะโจมตีอะไรแล้วก็กดหลบ ปึก ปึก เอออีกทีนึง stun ปุ๊บโอ้โห
Gotta warn you, I'm feeling punchy today.
พูดถึงแค่กด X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  รัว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 มันก็แบบโจมตีล็อกเป้าอัตโนมัติเลยนะ เฟี้ยวมาก เออ อัปคัตครับผม เอ้ย อย่ามาต่อยนะ อุ้ยรถ โอ้โห มันจะมาอีกแก๊งหนึ่ง อะไรเนี่ยอ๋อเซนไอ้นี่มันจะยิงมาโอ้เซนอีกทีหนึ่ง อย่าเพิ่งโอ้ยโอ้โดนยิงโอ้ยโดนโอ้ยรัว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 จะตายจะตาย นี่อัปคัตไปดิ ปึ๊ก ต่อย อืมอัปคัตเสยขึ้นฟ้าครับผม
Fisk has a lot of guys on his payroll.
อืมหยุดสไปเดอร์แมนไม่ได้หรอกพวก โอเคทิมหน้าไปที่เฮ้ยเอ้ย
Spider-Man, what's your status?
เออ
Almost done here.
อีกสองตัวอุ้ยสามตัวนี่ว่ะ
You? Be there soon.
โอเค
Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on.
อืม อืม อือหือจอดครับผม ปึ๊ก เฮ้ยโดนยิงจะตายเอา โอเคเรียบร้อยครับผม จบภารกิจ เรียบร้อย
All done. What's happening?
โอเคก็พี่ก็มาแนะนำตัวเกมของ Spider-Man แบบ
Yuri?
อ่าเล่นได้จริงนะครับผมแบบเป็น Spider-Man แบบเวอร์ชั่นของแท้เลยนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่ามือถือของใครเนี่ย อ่าไม่รองรับพวกเกมภาพสวยๆก็ลอง
Wouldn't go quietly.
อ่าโหลดแอปนี้ไปได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะก็คือเราสามารถเล่นเกมภาพสวยได้แต่ว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยหรือว่า Wi-Fi บ้านเนี่ยมันต้องแรงหน่อยนะถ้าสมมุติว่าไม่แรงก็ต้องทำใจนะครับผมก็คือเล่นไม่ได้นะถ้าสมมุติว่าอินเทอร์เน็ตไม่แรงจริงๆนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเอ่ออินเทอร์เน็ตซิมมือถืออะไรพวกนั้นน่ะแบบรายดงรายเดือนแบบไม่แรงก็คือก็ไม่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมถึงว่ามันจะเป็นเกมฟรีภาพสวยก็เถอะเนาะโอเคพี่ก็มาฝากตัวเกม Spider-Man คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับผม
Get more backup. And lock down.